สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมา ทำพลังงานนะคะ คนในหัวใจคุณ คิดและรู้สึกกับคุณแบบไหนนะคะ พลังงานชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟก็คือเมษสิงห์ธนูสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ รายละเอียดว่าเมษสิงห์ธนูเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่รบกวนนะคะ กดคำว่าเพิ่มเติมจะมีรายละเอียดใน description นะคะ ใต้ description box แล้วก็ที่หมอแจนปัก หมุดคอมเมนต์ไว้นะคะ ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ เอาละค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ คนในหัวใจของคุณนะคะ ก็คือเราต้องมีคนในใจแหละนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ ขอบคุณมากๆเลยชาวธาตุไฟนะคะ หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ วันนี้หวังว่าคงจะมีความสุข ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับชาวธาตุไฟทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและ Super Thanks และก็มาดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะคะรายละเอียดการใช้บริการ Channel ของหมอแจนมีอยู่นะคะ รบกวนอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะ เวลาที่ดูดวงนะคะ ส่วนตัวนะ หมอแจนขอพูดนิดนึงนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ขอโฆษณาประชาสัมพันธ์นิดนึง เวลาที่บอกว่านะคะ เอ่อไม่ว่าจำนวนชั่วโมงจำนวนเวลานาทีนะคะ ก็คือในช่วงเวลานั้นน่ะคุณอยากจะถามอะไรนะคะ หรือคุณไม่เคยดูดวงเลย หมอแจนจะเปิดดวงภาพรวมชีวิตคุณ ถ้าคุณเน้นความรักความสัมพันธ์ และก็เราจะดูกันภายในหกเดือนนะคะ ใน สามสิบ นาทีนั้นเนี่ยนะคะ หรือว่าคุณจะคุย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จะซื้อโปรโมชั่น สามสิบ นาที เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าซื้อ สอง ชั่วโมง สองพัน บาท โดยเราจะเฉลี่ยคุยละครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ใน สอง ครั้ง เวลาที่นัดหมายเนี่ยนะคะ เราจะคุยกัน หรือนัดคิวเนี่ยหลังจากที่คุณนะคะ ส่งสลิปแล้วนะ เวลาที่เราแอดไลน์มาใช่ไหมคะ เราต้องทักหมอแจนมานะ หมอแจนจะไม่ได้ทักกลับไปนะคะว่า เอ่อ แอดไลน์มาทำอะไร มี ห้าหกร้อย คนนะที่แอดมาแล้วไม่ได้ทักหมอแจนมานะคะ เพราะว่าหมอไม่ทราบว่าคุณแอดมานะ คุณต้องทักมานะ ถ้าคุณจะดูดวงส่วนตัวนะจ้าเพื่อนๆธาตุไฟนะ เอาราคาฝากไว้นิดหนึ่งนะ นะ เรามาดูซิว่าคนในหัวใจของคุณนะ ชาวธาตุไฟตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณแบบไหนนะคะ อืม <laughs> ชาวธาตุไฟจริงๆคนคนนี้นะคะ กำลังรู้สึกว่า นะ มันเป็นพลังงานที่เขาอะนะคะ ไม่ได้ทำอะไรตามที่ใจเขานะคะ ต้องการ อืม มันเป็น energy ที่นะคะ เขาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ พังลง อืม นะคะ เขาคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันได้จบลงนะคะ พลังงาน Tower เพราะว่าอาจจะเป็นอีโก้ของเขาเอง ที่ไม่สามารถนะคะ ทำตามใจตัวเองปรารถนา เขาทำให้ตัวเขาเองรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ และก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่พึงพอใจก็ได้นะคะ ไม่พึงพอใจในความมั่นคงในอารมณ์ของเขา หรือจะมุ่งมั่นไปในความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบ ไม่กล้าแสดงออกความรู้สึกของตัวเองที่เขามีต่อคุณนะคะ อืม เขามีอารมณ์ที่ เอ่อ มีความรักนะคะ มีความสวีทต่อคุณ มีอารมณ์ที่โรแมนติกต่อคุณนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะมองว่า โอเค ความรักความสัมพันธ์นี้มันได้จบสิ้นลงไป เพราะเขาเป็นต้นเหตุนะคะ ทำให้คุณไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ และเขา ไม่ได้แสดงออกความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะอัตตาอีโก้ตัวตนของเขาก็เลยทำให้ คุณเดินออกไปจากความรักความสัมพันธ์นะนะคะ สิ่งที่เขาคิดนะคะ เกี่ยวกับคุณนะ สิ่งที่มองมา มันเป็นการที่คุณนะคะ อาจจะตัดสินใจปุ๊บปั๊บฉับพลันก็ได้นะคะ ว่าโอเคนะ ถ้าไม่ มันไม่เป็นไปอย่างใจคุณต้องการ และสิ่งเนี้ยคุณเสียใจหรือเขาไม่แสดงออกความรู้สึกที่นะ ที่มีมาต่อคุณนะ คุณตัดสินใจให้ความมั่นคง และก็ไปโฟกัสงานความสำเร็จของคุณ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็ทำอะไรมีความเชื่อมั่นในตนเองนะ สิ่งที่เขามองมานะ เขา คิดว่าณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เขายังไม่สามารถทำอะไร ทำอะไรได้อะนะ ทำอะไรได้ในใจที่เขาต้องการอะ อืม นะ เขาคิดว่าโอเค ตอนนี้คุณไม่ได้สนใจแล้วแหละว่า เออ ความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่ออย่างไรหรืออะไรนะ เหมือนคุณอะเป็นคนตัดสินใจ จบความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เพราะเขาไม่แสดงออกนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาขยายต่อนะ ว่าสิ่งที่หมอแจนพูดไปใช่ไหมนะคะ คนในหัวใจของคุณ นะ ไพ่ The Tower นะคะ ขยาย The Tower มาเลยนะ ขยาย Six of Wands มาเลย นะ แล้วก็ขยาย Three of Swords นะ ขยายสี่ไม้ อืม ขยาย Knight of Cups นะคะ เขาบอกว่าคนในหัวใจคุณนะคะ รู้สึกว่านะคะ สิ่งที่มันได้จบ อืม ความสัมพันธ์นี้จบสิ้น ความสัมพันธ์นี้พังทลาย หรือตอนนี้สถานการณ์อะนะคะ มันเหมือนสายฟ้าฟาดลงมากลางใจเขา เขารู้สึกว่า อืม เศร้าเสียใจนะคะ ผิดหวังที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันไม่สามารถ มันต้องจบสิ้นลงอะนะ มันไม่สามารถไปต่อได้ หรือมันต้องจบสิ้นลง อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเองนะคะ ที่มาชมคลิปนี้ คือคุณอาจจะเป็นคนตัดสินใจจบความรักความสัมพันธ์ด้วย ไม่ ไม่มีการติดต่อสื่อสารหรือบล็อกหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือคุณหันมาโฟกัสงานเงินความสำเร็จของคุณก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ทีนี้ตัวเขาอะเสียใจนะ ตอนนี้เขาอะ ถ้าถามว่า อืม เขาอยากกลับมาขอโอกาสหรือนะคะ อยากลงทุนในความรักความสัมพันธ์ไหม อยากขอโอกาสมองเห็น อยากขอโอกาสจากคุณอะนะคะ แต่เขาก็คิดว่าถ้าเขาหยิบยื่นโอกาสหรือติดต่อหาคุณหรือทักคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็กลัวว่าคุณจะปฏิเสธนะ หรือเขาจะต้องเสียใจ หรือว่าเขาจะกลับมาทำให้คุณเสียใจอีกหรือเปล่า เขามีความไม่มั่นใจ มีความลังเลอยู่ตรงนี้นะคะ นะ ในท้ายที่สุดมันเหมือนว่า energy เนี้ย ถ้าถามว่าเขายังรู้สึกหรือรอคอยอยู่ตรงที่ของเขาไหมนะ อยู่ที่ของเขานั่นแหละนะคะ โฟกัสแต่ที่ตัวของเขาเอง แต่ถ้าถามว่าเขายังแบบรอคอยแบบมั่นคงไหม ในอารมณ์ feeling ความรู้สึกที่ถึงแม้จะไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือจะเลิกกันหรือต่างคนต่างเสียใจหรือเขากำลังคิดว่าถ้าเขา เอ่อ หยิบยื่นโอกาสหรือจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์หรือขอโอกาสอีกนะคะ เขารู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันไปสู่ความมั่นคงในอนาคตหรือ หรือ หรือเป็นไปตามที่ใจคุณต้องการได้หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นเพราะ อืม ในการที่ เอ่อ เขาอะอยากจะมีคุณอยู่ อยู่ในชีวิตอยู่นะ ถึงแม้เขาอะจะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขาจะยังไม่ได้ action หรือว่าทำอะไรนะคะ เพราะณสถานการณ์ตอนนี้เขาคิดว่า อยากที่จะนะให้คุณน่ะอยู่ในชีวิตของเขา โดยที่เขาอะนะคะ คุณอาจจะติดต่อ เอ่อ คุณอาจจะร่วมงานกับเขาอยู่ หรือ เอ่อ เหมือนเดิมอะ เหมือนว่าถ้าเกิดว่าจะมีกันและกันในชีวิตนะคะ หมอคิดว่าเขาคนนี้จะไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไร อืม เขาจะไม่ได้ลงมือทำอะไร คือเขาจะนั่งรออยู่ตรงนั้น อืม นะคะ ในสถานการณ์ที่เขาจะนั่งรออยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึก เพราะณตอนนี้มันเหมือนว่าเขากลัว นะ กลัวว่าถ้าเกิดว่าเขาขอโอกาสแล้วเขาจะเสียใจเขาก็เลยไม่ทำอะไรอะนะคะ นึกออกไหม สมมุติว่าคุณคิดว่าโอเค คุณกำลังจะถามว่าโอเคหมอแจนความสัมพันธ์เนี้ยหรือเขาจะทำอะไรไหมหมอเชื่อว่าตอนนี้เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณ แต่เขาคิดว่าถ้าเขาทำไปเขาก็จะเสียใจหรือเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจเพราะณตอนนี้ สถานการณ์นี้เขายังให้ความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือมุ่งมั่นหรือให้คำ หรือให้คำสัญญาต่างๆยังไม่ได้ แล้วก็แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกของเขายังไม่ได้ เขาก็เลยนิ่งนิ่งเฉย แต่ถ้าถามว่ายังอยากมีคุณใน เห็นแบบว่าเออได้มาร่วมงานกัน ยังเป็นเพื่อนกันหรืออยู่ใน connection ที่ยังเห็นกันอยู่หรืออะไรแบบนี้เขาก็อยากเป็นแบบนั้น หมายถึงว่าแต่เขาอะยังไม่ได้อยากเป็นคนที่จะเป็นคนที่แบบว่า อืมอะไรอะเป็นคนที่ action อะเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะเหมือนว่าเขาจะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นะนะคะ ก็คืออาจจะจะบอกว่าถ้าคุณคิดว่าไม่ไว้วางใจในความรักความสัมพันธ์นี้ นะคะ เอ่อให้คุณลงใจเย็นลงนะคะอืมนะบางที สมมุติว่าถ้าเวลาผ่านไปคุณอาจจะใจเย็นลงหรืออาจจะไว้วางใจเขามากขึ้นว่าเขา ไม่ได้ ทำอะไรลับหลังอะไรอะไรแบบนี้นะคะสิ่งที่เขาคิดนะคะและรู้สึกบางทีเขาอาจจะคิดว่าโอเคมันเป็นสถานการณ์ที่บางทีเขาอาจอยากจะติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกับคุณแต่มันก็มีนะการลังเลใจนะม้าสีดำกับม้าสีขาวว่าโอเค มันมันจะต้องอดทนมากๆเลยนะคะอาจจะมีระยะทาง ความคิดของเขาที่ลังเลสับสนและเขาก็คิดว่าณสถานการณ์ตอนนี้ถึงเขาพูดอะไรไปหรือทำอะไรไปอ่ะมันก็ยังไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นอืมสมมุติว่าเขาอยากส่งข้อความหาคุณเขาอยากติดต่อสื่อสารหรือเขาอยาก action หรือทำอะไรบางอย่างเขาก็คิดว่าเขาก็ลังเลสับสนในท้ายที่สุดเขาก็เลยคิดว่ายังยังยังไม่ทำอะไรดีกว่านะคะณสถานการณ์ตอนนี้มันไม่เป็นใจที่ทำให้เขาทำอะไรนะคะ อาจจะคิดว่าถึงลงทุนไปในความสัมพันธ์ก็คุณก็อาจจะปฏิเสธเพราะคุณเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วว่า อืมความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้ควรจบเพราะว่ามันมีแต่สิ่งที่เสียใจและมันมีอุปสรรคนะคะเช่นเขาก็คิดลังเลสับสนอืมคิดลังเลสับสนว่าเออมันจะเป็นไปได้ไหมในอนาคต นะคะ คิดว่าถ้าเขาลงทุนไปแล้วเนี่ยมันจะคุ้มไหมกับ ความสัมพันธ์นี้คุณจะไม่ทิ้งเขาไปเขาจะไม่เสียใจหรืออะไรเนี่ยในท้ายที่สุดเขาก็เลยคิดว่าไม่ลงทุนในความรักความสัมพันธ์เขาก็เลยยังยึดมั่นหรือเชื่อมั่นอยู่ที่ตัวของเขาเองนะคะ เนี่ยนะคะพลังงานเดอะมูนมันมีความหวาดกลัวที่ถ้าเขาจะแสดงออกความรักความรู้สึกว่าชอบคุณรักคุณหรือต้องการคุณมากๆเนี่ยนะคะเขาก็กลัว นะและเขาก็ไม่แน่ใจ คือแต่ถ้าถามว่าเขายังมีอารมณ์ที่ลึกซึ้งที่เชื่อมโยงที่ติดต่อพลังงานนะคะหมอพูดถึงพลังงานนะคะชาวธาตุไฟนึกออกนะพลังงานที่มันมี energy ที่ deep ลึกหรือคิดถึงคุณ ความกลัวความหวั่นไหวอารมณ์ feeling ที่รักคุณปรารถนาคุณมันยังมีอยู่มากนะคะ The Moon เนี่ยนะซึ่งไม่แสดงออกไม่พูดไม่บอกไม่อะไรทั้งนั้นนะคะเป็นการที่ <coughs> กลัวนะคะกลัวสถานการณ์อะไรบางอย่างด้วยนะไม่ไว้วางใจนะแบบเขาอาจจะไม่แสดงออกก็ได้นะเดี๋ยวขอขยายเพิ่มนะคะเจ็ดดาบคืออะไรคะนะคะเด็กถือเหรียญเขาก็เลยคิดว่ามันมีความหวาดระแวง บางทีเขาอาจจะคิดว่าคุณไม่ไว้วางใจเขามีอะไรที่ลับๆล่อๆไม่แสดงออกความรักความรู้สึกและเขาก็คิดว่าโอเคนะถ้าเขาลงทุนไปในความสัมพันธ์มากหรือเขาให้ใจคุณหรือแสดงออกความรักความรู้สึกเขาก็กลัวหวาดระแวงว่าโอเคนะคะมันเป็นสถานการณ์ที่อยู่ไกลและเขาก็กลัวว่าถ้าคุณอยู่ไกลเขาแล้ววันหนึ่งคุณหายไปแล้วจะหายไปเลยเนี่ยเหมือนตอนนี้นะคะเขาก็เลยคิดว่าเขาไม่ทำอะไรดีกว่าอืมนะ นะคะโอเคมาดูซินะคะพลังงาน The Moon ขอ clarify เพิ่ม The Moon นะคะว่าคนคนนี้กลัวหรือนะมีอารมณ์ที่เชื่อมโยงเป็นแบบพลังงานนะที่คิดถึงคุณหรือส่งถึงคุณเนี่ยมันเป็นแบบพลังงาน energy ที่เข้มข้นที่ไม่บอกคุณอะว่ารักว่าชอบว่ากลัวนะว่าต้องการสิ่งใดนะ Empress อืม นะคะคนคนนี้มีพลังงาน energy ที่นะไม่ว่า Empress เนี่ยนะเขาชาวธาตุไฟผู้หญิงผู้ชายนะคนของคุณนะคะคุณยังเป็นที่หนึ่งในใจของเขาแบบเข้มข้นมากๆเลยนะคะเขาคิดว่า Knight of Pentacles นะ เออมันต้องช้าๆนะจะจะรีบร้อนไม่ได้นะคะ ต้องช้าๆต้องก็คือเอาง่ายๆแหละเขา มองดูคุณอยู่แต่ในสถานการณ์นี้เขายังไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ อืม Magician นะคะ จริงๆถ้าถามว่าเขา อยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไหมใช่อยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์มันมีคุณนั่นแหละนะคะในใจอยากติดต่อสื่อสารมาแต่มันเป็นการที่คิดและนึกถึงเหมือนใช้พลังงานด้วยความคิดความรู้สึกนึกถึงคิดถึงมากๆแต่ไม่ action เป็นแบบรูปธรรมเช่นโทรหาส่งข้อความหรือทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทำนะคะมันเป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจเขามากๆนะที่คิด คุณอยู่ในใจเขาแหละคุณมีอิทธิพลต่อใจเขามากแต่เขาคิดว่าทำอะไรเร็วๆอ่ะไม่ได้มันมีความหวาดกลัวอยู่ตรงนี้นะคะขอดู Knight of Pentacles หน่อยพลังงานความรักความรู้สึกที่คนคนนี้มีต่อคุณนะเขารักคุณ นะแต่เขาก็ไม่แน่ใจนะเพราะ The Lover มันเป็นความรักก็จริงแต่มันมีความแตกต่างหรืออาจจะเป็นแบบตัวเลือกทางเลือกเช่น เขา จะดีไหมที่เขาจะแสดงออกความรักความรู้สึกต่อคุณหรือเขาอยู่เฉยๆดีกว่ามันเป็นอิทธิพลที่แฝงเร้นเขาก็เลยยังไม่แสดงออกความรู้สึกและไม่ได้บอกรักคุณไม่ได้บอกว่าต้องการคุณไม่ต้องไม่ได้บอกว่าอยากจะมีคุณในชีวิตนี้แต่รักคุณไม่บอกเลือกที่จะไม่บอกนะคะตัวเลือกทางเลือกคือเขาเลือกที่จะไม่บอกไม่แสดงออกว่ารักคุณ นะคะ อืมนะสิบดาบนะอาจจะเป็นเพราะถ้าเขาแสดงออกความรักความรู้สึกในอดีตคนคนนี้สิบดาบนะคะเขากลัวว่าถ้าเกิดว่าคุณน่ะมีอิทธิพลรู้ว่าตัวเองอ่ะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขามากๆอ่ะคุณน่ะจะทำร้ายให้เขาเจ็บปวดเสียใจเหมือนในอดีตคนอื่นๆที่เคยทำกับเขาแบบนี้นึกออกไหมคะ เนี่ยนะคะเขาก็เลยกลัวมากที่จะรักใครที่จะแสดงออกความรู้สึกว่า โอเคนะถ้าเขายิ่งแสดงออกหรือ action ว่า แคร์คุณมากรักคุณมากอยากง้อคุณมากคุณจะทำยังไงกับเขาก็ได้และเขาก็จะเป็นคนที่เจ็บปวดเสียใจเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ทำอะไรนะคะ Six of Pentacles นะ เขากลัวที่จะต้องนะคะแสดงออกความรู้สึกเห็นไหมคะให้และได้รับที่เท่าเทียมกันเขาก็เลยคิดว่าให้เป็นคุณดีกว่าที่เป็นคนที่แสดงออกความรักความรู้สึกว่าโอเคคุณรู้สึกยังไงกับเขาหรือการดูแล take care หรือแสดงออกหรือให้นะเขาก็เลยคิดว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าพร้อมจะรับอ่ะอืมพร้อมจะรับความรู้สึกจากคุณการแสดงออกการดูแล take care เนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเขาเหมาะสมที่จะรับมากกว่าอืมหลีกเลี่ยงขอขยายหกไม้เออหกหกเหรียญนะเขาก็เลยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงที่จะเป็นคนที่จะ แสดงออกความรู้สึกจากคุณเออไม่แสดงออกความรู้สึกต่อคุณเขาพยายามหลีกเลี่ยงนะคะเพราะนะคะ Six of Cups เห็นไหมคะในอดีตนะคะสิบไม้ นะคะในอดีตปุ๊บ อืมนะถ้าเขารู้สึกว่าเขาแสดงออกไปแล้วเนี่ยนะ เขาจะรู้สึกว่าเขาอะกดดันตัวเขาเองหรือฝ่ายตรงข้ามก็คือคุณนั่นแหละถ้าเกิดว่าจะทำแบบนี้นะคะเขาก็จะต้องก็จะต้องรู้สึกว่าเป็นคนที่ เอ่อรับผิดชอบกับความรู้สึกตัวเองอะนะคะก็เลยไม่ไม่ลงทุนในความรู้สึกอืมไม่ลงทุนในความสัมพันธ์ไม่ลงทุนในความรู้สึกเนี่ยเห็นไหมคะ King of Pentacles นั่งนิ่งเงียบนะคะรออืมถ้าคุณตัดสินใจไปแต่ถ้าเกิดว่าเขากำลังรู้สึกว่านะคะถ้าคุณ อยากติดต่อสื่อสารมาหรือถ้าคุณมีความสุขอยากจะ action หรืออยากจะกลับไปพูดคุยกับเขานะคะเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจเลยเขาจะให้เวลาคุณตัดสินใจ อืมเขาให้เวลาคุณตัดสินใจเนี่ยเขาก็คิดว่าโอเคมันขึ้นอยู่กับคุณแหละที่จะตัดสินใจว่าจะกลับไปหาเขาไหมจะกลับไปคุยกับเขาไหมหรือ นะจะอยู่กับจะอยู่ด้วยตัวของคุณเองคุณก็มีความสุขแหละนะเขาก็มองว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าเขาอะลังเลใจว่ายังไม่สามารถตอนนี้ตอนนี้ยังไม่สามารถนำพาคุณอะ ซึ่งไปสู่ความความรักความสัมพันธ์ที่มีในอนาคตอะและเขาจะไม่เสียใจหรือจะไม่ทำให้คุณเสียใจแล้วก็คิดว่าอืมมันเป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจเองแหละว่าจะทำงานในความสัมพันธ์นี้ไหมหรือเขาก็คิดว่าคุณอยู่คนเดียวคุณก็มีความสุขอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยสิบเหรียญนะและเขาก็คิดว่า ถึงแม้ว่านะคะ เอ่อ เขาก็คิดว่าถึงแม้ว่าคุณไม่ได้มีเขานะคะ คุณก็สามารถหาคนอื่นหรือเลือกคนอื่นที่จะเติมเต็มใจของคุณ หรือไพ่อยากจะบอกว่าชาวธาตุไฟคุณกำลังคิดว่าถ้าคนคนนี้ไม่ทำงานอะไรในความสัมพันธ์ฉันก็จะปล่อย ถ้าเขามีอัตตาอีโก้ตัวตนนะคะ ที่คิดว่าโอเคนะ จักรวาลทำให้เราได้เจอกันแล้วนะ ถ้าเขาไม่ลงมือไม่ action หรือไม่ตัดสินใจทำอะไรเลยนะคะ คุณก็คิดว่าตัวคุณอะนะก็สามารถมามี passion ด้วยตัวเอง ตัดสินใจปล่อย energy นี้ หรือตัดสินใจแล้วว่าอยู่คนเดียวชาวธาตุไฟคุณก็มีความสุขดี และฉันนะก็มั่นใจด้วยว่าสิ่งที่ข้างนอกหรือคนอื่นหรือบุคคลอื่นนะยังมีดียังมีพร้อมที่จะเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณ และเขาพร้อมที่จะ support หรือ offer ความรักความรู้สึกเป็นความรักที่มั่นคงสิบเหรียญเนี่ยนะคะเห็นไหมคะ คุณมองคุณมองตรงนี้ นะสิ่งที่คุณบอกว่าคุณพยายาม balance สมดุลนะคะอดทนกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะคุณพยายามอดทนนะที่จะอยู่ได้ด้วยตนเอง เพราะคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณไม่อยากไปอยู่ใต้อำนาจความรู้สึกของคนคนนี้ที่คนคนนี้คอยควบคุมชักใยบงการคุณนะคะคุณอยากมีความสุขของคุณเองนะคุณอยากได้รับความสุขด้วยตัวของคุณเอง เพราะเวลาที่คุณกลับไปหรือไปอยู่ตรงนี้เขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์อะไรเลย ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข เพราะเขาอยากจะควบคุมคุณไว้โดยที่อารมณ์ feeling ของเราไปอยู่ใต้อำนาจคนคนนี้ เขาจะทำอะไรกับเราก็ได้ เพื่อให้เขาสมหวังสมความปรารถนา เรื่องนั้นอาจจะเป็นการแสดงออกความรู้สึกการดูแล take care เขาการให้เขาการช่วยเหลือเกื้อกูลเขานู่นนี่นั่นรวมทั้งเซ็กหรืออะไรก็แล้วแต่เฉพาะบางคนบางพลังงานนะคะผลประโยชน์ที่เขาอยากได้ และสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะห้าไม้นะมันมีความขัดแย้งคุณรู้สึกว่าคนคนนี้กำลังกดดันทำให้คุณไม่มีความสุขวุ่นวายใจและพลังงาน energy ของคุณอะไม่เป็นตัวของคุณเองความโชคดีของคุณที่คุณจะได้รับมาไม่มีเพราะคนคนนี้คุมคุมความรู้สึกของคุณไว้โดยที่เขาไม่ได้ให้อะไรเราเลยนะคะและมันมีความขัดแย้ง และทำให้คุณรู้สึกว่าเครียดนะคะเครียดปวดหัววิตกกังวล นะความสุขไม่มีเลยนะคะคุณก็เลยตัดสินใจคิดว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงตรงนี้แหละเราไม่ยอมเราจะไม่ยอมให้ความสุขของเราโดยที่คนคนนี้มาควบคุมเราทำให้เราวุ่นวายจิตใจและเขามีอำนาจเหนือความรู้สึกของเราที่เราจะต้องไปแคร์ไปแคร์ไปดูแลไป take care เขาหรือว่าไปแคร์ความรู้สึกของเขามากเนี่ยนะคะให้เขาควบคุม control ชักใยเราเชิดหุ่นเชิดตัวเราให้ทำอะไรเพื่อเขาเนี่ยเราไม่เอาอีกแล้วนะคะชาวธาตุไฟคุณบอกแบบนี้นะคะ Justice นะคะไพ่การตัดสินใจการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันนะคะ King of Wands นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะคุณรู้แล้วว่าเนี่ยคุณควรหันหลังให้กับถึงแม้ว่าคุณชาวธาตุไฟคุณกำลังรู้สึกว่าโอเค คุณอยากจะเรียกร้องความชัดเจนนะถ้าเขาไม่ตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างความสัมพันธ์นี้หาทางออกไม่เจอนะคุณพร้อมที่จะหันหลังเขาหลีกเลี่ยงนะเขาหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยกับคุณเขาหลีกเลี่ยงที่จะให้ความชัดเจนจริงจังเขาหลีกเลี่ยงที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปอีก step หนึ่งหรือระดับหนึ่งและเขาก็จะเหมือนอ้างหรือประมาณว่าโอเคนะตอนนี้ฉันกำลังทำงานของฉันอยู่ฉันกำลังยุ่งไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยเขากำลังพยายามนะปฏิเสธหรือหลีกหลีกเลี่ยงที่จะ action หรือที่จะทำความคับข้องใจว่าตกลงเราเป็นอะไรกันตกลงเราจะ commitment ไหมตกลงเราจะทำอะไรแบบนี้นะเขาหลีกเลี่ยง นะไม่ให้คำตอบกับคุณนะคะคุณก็เลยตัดสินใจพังความสัมพันธ์นี้ไปเพราะว่ายังไงคนคนนี้ก็ทำให้คุณเสียใจเพราะคุณดูแล้วว่าความรักความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถ commitment หรือไปข้างหน้าได้ถ้าคุณกลับไปพูดคุยกับเขาต่อหรือคุณกลับไปติดต่อสื่อสารหรือคุณกลับยอมกลับไปอยู่ตรงนั้นนะคะเขาก็จะใช้นะคะอิทธิพลตรงนี้ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเหมือนว่าเราแคร์เขาจนเกินไปคุณก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันจะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่เนี่ยนะถ้ามีการพูดคุยติดต่อสื่อสารอีกคุณก็จะเครียดวิตกกังวลและเขาก็จะไม่พูดอะไรเลยในความจริงจังชัดเจนนะคะเห็นไหมคะ The Hermit นะคุณก็เลยใคร่ครวญหรือตัดสินใจแล้วว่าโอเคไม่เป็นไรถึงแม้ฉันจะเหงานะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ฉันตัดสินใจด้วยนะคะถ้าเขาลังเลสับสนไม่ตัดสินใจหลีกเลี่ยงที่จะชัดเจนนะหลีกเลี่ยงที่จะโทรหาติดต่อโทรหาหรือพยายามจะดึงเราไว้เนี่ยนะ Hanged Man เนี่ยพยายามจะไม่ทำอะไรเลยนะหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยหลีกเลี่ยงที่จะให้ความชัดเจนจริงจังนะคะให้เหมือนคุณรอคอยรอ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 คอยไปเถอะรอคอยไปเถอะหรืออะไรแบบนี้นะคะ นะทำให้คุณรู้สึกสับสนลังเลในหัวใจนะเจ็ดถ้วยนะคะหรือบางทีเขาคิดว่าจะทำสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีไหมหรืออะไรไหมเขาก็ไม่ทำนะหรือคุณลังเลสับสนแล้วในความรักความสัมพันธ์อาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกหรือคุณคิดว่าฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างฉันจะไปทำตามความฝันทำตามปรารถนาคุณจะไม่อยู่ใต้อิทธิพลในความสัมพันธ์ที่คุณโดนควบคุมพลังงานควบคุมความรู้สึกและก็ใช้นะคะความรักความรู้สึกที่เรามีต่อเขาเขาจะควบคุมเราไว้ยังไงก็ได้โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็ยังเป็นโสดเป็นอิสระเปิด option เปิดตัวเลือกเปิดทางเลือกเราจะต้องออกมาจาก energy นี้เห็นไหมคะพลังงาน The Fool ตอนนี้คุณถือว่าคุณเป็นคนโสดคุณมีความสุขนะคะคุณเปิดโอกาสให้ตัวของคุณเองนะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ คุณตอนนี้คุณมีความสุขดีเบิกบานพลังงาน The Sun ที่คุณ คุณมีความสุขด้วยตัวเองคุณมี passion คุณมีรอยยิ้มที่สดใสบางคนเจอคนใหม่แล้วบางคนคุณก็อาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเจอสิ่งใหม่สิ่งที่ดีและคุณก็มีความสุขได้และคุณก็เชื่อว่านะคะ ฉันจะปล่อยตัวเองเป็นอิสระจากพลังงานนี้ คนข้างนอกหรือคนข้างหน้าจะนะคะเข้ามาเป็นคนที่เติมเต็มใจฉัน ให้ฉันมีความรักความสุขที่ดี และเขาสามารถที่จะเลือกฉันได้นะ คุณคิดสิ่งนี้นะ ชาวธาตุไฟนะคะ เอาราคานะเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย อันนี้เป็นการอ่านพลังงานแบบภาพรวมนะคะ ถ้าเกิดว่ามันตรงมันใช่หรืออะไรนะคะ อ่ะ คอมเมนต์บอกหมอแจนเลย เออ ใช่หมอแจนตอนนี้ตรงเลย มันเป็นพลังงานแบบนี้ หนูคิดแบบนี้นะคะ ผมคิดแบบนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุน Super Thanks ได้ แล้วก็โอนยอดผ่านบัญชีกสิกรนะคะ หรือใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็มีรายละเอียด แอดไลน์ ไอ ดี พร้อมโอนนะคะ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าชาวธาตุไฟนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ